ว่าบ่ถูก
<laughs> ไม่กดงอกกดแงกไว้แปลงเอกแปลงไทยไม่กวางในเอาไว้แปลงไหเมียง
เซ้ย
จาดเจือควายบ่ได้เสียนกเอี้ยงใจเตืองบ่เสียงมาแปะกันแรงที่ กะว่านกกินกล้วยเลยสวยสักปีกินแล้วบินหนีแปลกมันจังเศร้ากินแลบควายเหงาจังฮ้อนไส้แสบตองโอและนอและนอน้องเฮ
ปีมาเป็นเก้าเอาน้องมาเป็นปลายก่อนว่าเก้ามันตายไปมันละจังเสือ
ย เอาผาไข่ฟ้อนฟ้อนตัวจังซอเรอแม่เนอ
จะเต้เตรียมไปเหมือนกับกิ่งไม้หนึ่งว่าเพิ่งมันจังตายจมก่อน
ฟ้อนแหละฟ้อนแหละไอ้แม่
ฟังคำเปิ้นเล่าถึงบัดเต้าชิ้นนอนเอาสาวแม่อ่อนไปนอนป้องคางไปมาตัวกันนะม่วนเล่นม่วนลำโอละนอละนอพี่เอ๋
ก็เป็นบุญจัดแล้วเฮาได้ตันตีนกาได้ผาฐานะมาแปะนายน้องเนา
ย ฟ้อนไปกันนะเจ้าแม่
ไอได้ผาฐานะตั้งแต่เดิมแต่เก่าอายุพอจะเท่าไอยังบ่มีเมีย
เอ๊ะว่ะ
กำเวนเนื้อคู่มันไปอยู่ไหนเหียป่อใจบ่มีเมียตึงบ่มีกู้ข้าอย่างแม่เอ็นดูตัวเก่าเช่นลำโอ้และนอและนอน้องเฮ
มันเป็นนาบุญก็เลยวาสนามาปะปิยาเนื้อตัวกูเฝ้า
ย
น้องนุชแม่อ่อนมันเป็นเป็นสาวเท่าไปตึงเบาเจ้าไปเป็นเมีย ตาลักก็ได้ตาใบมันก็เสียเอาไปเป็นเมียเอาไปนอนเอาป้องคางนงนุชนี่เป็นสาวเคินสาวคางโอละนอสาวเคินสาวคา
อันนี้ค้างกะ จะเอาขึ้นเปาะข้างกำลังว่าเหมาะสมหมอกแกงแค่เห็ดลมมาใส่ปมจะข้านกลม
ง
ก็มันตึงจะสมพออย่างดอกแต่ลมเขาเอาชื่อมายอมมาดอกบานบารูโรย กะบุญมีโปกปานมันนั่งได้แตนโกยผัวเป็นน้ำบอยฮือเมียเป็นน้ำหม้อผัวซอเมียซอมันเปิงกันเจนลำโอ้และนอและนอน้องเฮ
มาปาคู่ซ้อนนะเจ้าม่อนตาคำมาปาใจงามป่อสิปังบา
ย
เอาสามตุบเจ็ดเอาสิบเอ็ดตุบห้าไอ้เป็นเจ้าฟ้าเจ้าจะเป็นฟ้าลม ฟ้าห้องนักมันจ้างบ่มีฝนมีกะลมหาฝนบ่ได้
แม่ฟ้อนตะการแม่
ตัวใจสีทนปีไทยโอละนอละนอปีเอ๋ย มาจวนนี่แม่ซอได้จะหนีหายแซบบัลลาบบ่
ขอบคุณตาเจ้าของรางวัลที่เอาแม่ปันเนอเจ้าปันศรีทน เมืองแป้วกับตึงนงนุช แม่อ้อนบทแบบนี้เอาใจพี่น้อง ตึงกับบะแลกเฮอมองศรีทนกับน้องนุชแม่อ่อนเอาใจเจ้าจองน้องปี
ข้าเจ้านงนุชแม่อ่อนพร้อมตึงจ้างซึ่งจ้างปีเอาเพลงมาแถมวันนี้เอาตึงอาจ้างปีเสียงซอขอบคุณแถวตั้งเจ้าภาพเก่า
่
ลูกเต้าละขอยกมือสาสิบนิ้วยอมือวันตาขอบคุณน้ำใจก็ตึงป้อตึงแม่
กบฏแบบนี้ว่าจะยังสักกำห้องเพลงฮือฟังก่อนนอต่างแม่เอาใจ แม่ป้อก็อันซึ่งประดาแม่ฟัง วันนี้เอาใจพี่น้องกันอาซอนั่งซ่องได้ปะแปะใส่กันนะที่แม่เอาใจกันฟังแต่งว่าเป็นน้องเป็นปี
พี่น้องก็ปันได้มาฟัง
่
มาฟังจ้างซอตีนี้มีแผ่วเสียงซอ เสียงปีกำเดียวจะห้องเพลงคือฟังแม่นั้นจะฟังเพลงอย่างเล่า แม่เจ้าลูกจะเอามาฝัน ลูกเต้าจะห้องเพลงฮือฟังฟังเพลงอะยังอีแม่
กำเดียวเฮาก้อยแม่ฟัง เขาแม่จ้างกินจ้างแก
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณตารางวันคุณแม่ชื่อว่า
ขอบคุณน้ำค่ะ
ยัง
แม่ชื่ออย่างเจ้า
อันได้ ขอบคุณน้ำใสบริสุทธิ์ ที่เปิดละกันแม่จากใจ สำหรับรางวัลเป็นใบอันนี้น้ำใจ อีแม่
ขอบคุณนะสำหรับรางวัล จ้างกินเฮาก็ว่าจ้างแก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณก็รางวัลนะอีแม่มาปั่นลูกหลานแฮมกามมาขอบคุณรางวัลนะแต่เล่าแม่แปงเปิ้นเอามาปั่นขอขอบคุณนะสำหรับรางวัลเปิ้นชื่ออายังกันเน่
ครับ ตะกี้อันนั้นคือแม่เป่งก็เป็นกันเอ
แม่เปง
งแต่ แล ป้อตำคำแต่แต่กับแม่บัวแก้วขมูลใจ แม่แจกแตนกลางหมู่ห้าจะฮือแค่แวกเพราะเปิ้นมีน้ำใจ นามสกุลเปิ้นว่าคำมูลใจปันจังซ้อนหลายใบ ขนาด
ขอบคุณน้ำใจแม่ยิง วันนี้เปิ้นเอามาฝาก ขอบคุณน้ำใจมากมากแม่ชื่ออายังกันจา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้ำใจแต่เรา แม่เจ้าบ่ฮือมีปัญหาแม่จันนะเปิ้นนั้นปันมา แม่จันแม่ดามา